ครับมาชมจอบเล็กแข้งตรงกันอีกสักพิมพ์นะครับ แต่บล็อกนี้นะผมเรียกบล็อกหน้าหนุ่มนะครับ เพราะว่าหน้าจะหนุ่มกว่านะ หน้าของเดิมนี่น่าจะดูแก่นะครับ นี่ผากโหนกคิ้วโก่ง ตาคม จมูกโด่งปากงุ้มคางงอนคอลึกนะครับ หูยาวปะบ่าหูนี่เป็นวงเล็บเลย นะครับ พิมพ์นี้จะออกหน้าหนุ่มหน่อยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยครับ เราดูในเรื่องของกายภาพนะครับ ความแห้งนะครับ ความเก่า พิมพ์เราดูความคมชัดลึก เราดูเทคนิคของเชิงช่างนะครับ ประติมากรรมเชิงช่าง เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ใดดูการเข้าหูปิงนะครับ ดูการเข้าหูปิงซะก่อนนะครับ เห็นนะเทคนิคนะครับ สามารถชมคลิปเต็มได้นะครับ ของ Hirun Amulet นะครับ มีร่องรอยนี่การแห้งหดเหี่ยวนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ หูเนี่ยมีลายนะครับ จะติดเต็มติดไม่เต็มยังไงก็ยังมีนะครับนี่ความเป็นธรรมชาตินะครับ สนใจก็กิ้งก้างได้นะ